ครับวันอาทิตย์อ่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์อ่าเป็นวันหยุดในการทำงานนะครับแต่ว่าก็ มาทำงานเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นงานคือความสุขงานคือความสุขอ่างานคืออาชีพอ่างานคืออาชีพ เราก็รักในงานงานก็รักเราอ่างานก็รักเรา เรารักงานงานรักเรานะครับวันนี้จะมาพูดในประเด็นเกี่ยวกับ อาเสวนาจะพารนังบัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลการคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คำว่าบัณฑิตคืออะไรครับบัณฑิตแปลว่าผู้รู้ บัณฑิตแปลว่าคน ฉลาดบัณฑิตแปลว่าผู้ที่รอบรู้เป็นผู้รอบรู้บัณฑิตแปลว่าเป็นผู้ที่สุขแล้วอ่าเป็นผู้ที่สุขแล้วเป็นผู้ที่สมบูรณ์แล้ว ด้วยวิชาจรณะสัมปันโนด้วยวิชาและองค์ความรู้และคุณธรรมว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นการคบบัณฑิตบัณฑิตก็จะนำไปแต่สิ่งที่ดีๆงามๆทำให้ชีวิตเจริญงอกงามแนะนำสิ่งดีๆแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้อ่าชวนทำแต่สิ่งที่ดีๆคิดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆอ่านี่คือบัณฑิตอ่าลักษณะของบัณฑิตนะครับก็จะทำให้ชีวิตเรา เจริญรุ่งเรืองด้วย ทำให้ชีวิตเรานั้นนะพบแต่ทางสว่างทำให้ชีวิตเรานั้นนะ มีโอกาส อ่าไม่ตีบไม่ตันว่างั้นเถอะ มีแต่ช่องทางทำมาหากินมีแต่ช่องทางของความเจริญอ่าทีนี้ถ้าเราไปคบบัณฑิตอ่ะอ่าไปคบแต่คนพาล คนพาลก็จะพาไปหาผิดอ่าคนพาลก็จะพาไปหาผิดไปหาผิดก็คือว่า คุยแต่เรื่องไร้สาระ คุยแต่เรื่องอบายมุข คุยแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราวคุยแต่ปัญหา คุยแต่ความยุ่งยาก อ่า จนบางครั้งเนี่ยเราก็เคลิ้มเราก็ตามอ่าพอตามแล้วปัญหาก็เกิดเรื่องราวก็เกิด อ่า เอาเรื่องคนนี้ไปว่าคนนั้นเอาคนนั้นไปว่าคนนี้ ถากถางคนนั้นถากถางคนนี้ กระแนะกระแหนคนนั้นกระแนะกระแหนคนนี้จับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้อ่าเนี่ยคือคนพาลลักษณะของคนพาลนะครับทำให้ชีวิตเรานั้นน่ะ อ่าไม่เจริญรุ่งเรืองทำให้ชีวิตเรานั้นติดกับดักอ่าทำให้ชีวิตเรานั้นติดกับดักทำให้ชีวิตของเรานั้นน่ะ มีแต่เรื่องแต่ราวเข้ามาอ่าแทนที่จะมีความสุขอ่างั้นเขาจึงบอกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลครับวันอาทิตย์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อนรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครับสวัสดีครับ